ไม่ชอบการมีประจำเดือน คือเมื่อไหร่ที่ประจำเดือนมาคือจะรู้สึกว่าเออเนี่ยเป็นวันที่แย่ที่สุดของเดือน เพราะว่ามันเหนอะหนะมันเฉอะแฉะ แล้วมันก็ไม่สบายตัว ผ้าอนามัยเป็นขยะติดเชื้อ ซึ่งต้องมีการเผาทำลายเท่านั้นถึงจะเป็นการทำลายอย่างถูกต้อง ผ้าอนามัยเป็นพลาสติก มันใช้การย่อยสลายเยอะกว่ากระดาษที่เป็นกระดาษเยอะมาก สำหรับคนที่อยู่ปลายทางในการทำลายทิ้งขยะมันไม่ได้ง่ายเลย ใครจะไปอยากแยกขยะที่มันเป็นขยะติดเชื้อ ณ วันนี้มันมีทางเลือกอย่างอื่นให้เขารับมือที่อาจจะสบายกว่าดีกว่าเข้ากับเขามากกว่าอย่างเงี้ยมันก็ควรจะส่งเสริมให้ผู้หญิงได้เลือกได้หลากหลายมากขึ้น แต่พอใช้ถ้วยอนามัยคือมันก็เกิด wow factor คือมันมันว้าวขนาดที่ว่าเฮ้ยทำไมชีวิตเนี้ยเพิ่งมารู้จักสิ่งสิ่งนี้ ถ้ารู้จักอันนี้ตั้งแต่สิบห้าปีที่แล้ว การมีประจำเดือนของเมย์คงจะมีความสุขกว่าที่เป็นอยู่ มันน่าจะมีสักคนหนึ่งไหมที่ทำถ้วยอนามัยให้มันอยู่หาซื้อได้ง่ายในเมืองไทยอ่ะแล้วก็มีข้อมูลภาษาไทยหลังจากนั้นประมาณเดือนสองเดือนก็เริ่มเลย เริ่มพัฒนาเริ่มทำ research กันมาถ้วยอนามัยมันเลยเป็นทางออกที่ green มาก เพราะว่ามัน zero waste มันไม่ทำให้เกิด waste จากการมีประจำเดือนเลย ไปอีกสิบปีอ่ะกับถ้วยถ้วยนี้ ก็คือประหยัดทั้งทรัพยากรโลก แล้วก็ประหยัดทั้งเงินในกระเป๋าของผู้หญิงด้วย เอาอย่างเมย์ก็ได้ก็คือเดือนหนึ่งใช้สามวันสิบห้าแผ่น ก็คือปีหนึ่งเราประหยัดไป หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ถ้วยอนามัยถ้วยหนึ่งประมาณพันบาท ปีหนึ่งก็คือคุ้มแล้ว อาจจะสบายกว่าผ้าอนามัยปกติ หรือรักโลกกว่าผ้าอนามัยแบบปกติที่ขายกันตามท้องตลาด อย่างเช่นผ้าอนามัยซักได้เปลี่ยนระหว่างวันแล้วก็เก็บกลับมาซักที่บ้าน มันมีผ้าอนามัยแบบรักโลก หรือที่เขาบอกว่าเขากรีนกว่าผ้าอนามัยทั่วไป ก็คือใส่สารตัวที่ซึมซับเลือดประจำเดือนให้มันน้อยหน่อย
วันนี้เธอมีสถิติไหมว่าคนไทยได้ใช้ HappyCup กี่คนแล้ว
ก็เอาสัก สองพันห้าร้อย ก่อนก็ได้ สองพันห้าร้อย
คูณขยะ
ถ้วยคูณกับ
ที่เกิดจากผ้าอนามัย
สองพันห้าร้อย ใช่ไหม คูณกับผ้าอนามัยที่เขาต้องใช้เอาเป็นต่อปีแล้วกันเนาะ จะได้เห็นง่ายๆก็สองร้อยยี่สิบ
ประมาณ
เอาสองร้อยยี่สิบ ก็ได้ ห้าแสนห้าหมื่นชิ้น
ห้าแสนห้าหมื่นชิ้น
ใช่ เมย์มองว่าเรื่องขยะเป็นเรื่องสำคัญ แต่สำคัญที่สุดคือให้กลับไปใส่ใจที่สุขภาพของตัวเองว่าจริงๆแล้วประจำเดือนทางออกที่เราใช้อยู่อ่ะมันดีแล้วหรือยัง ผู้หญิงมีเรื่องอะไรต้องจ่ายเยอะมาก มันเป็นค่านิยมที่ถูกครอบมายกตัวอย่างเช่น ผู้หญิงมีขนรักแร้มันดูน่าเกลียด เรื่องของบรา ผู้หญิงก็ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายของการซื้อ
บลา
บราตั้งแต่อายุประมาณเก้าขวบสิบขวบ
เราจะ move ไปในอนาคตที่ให้ทำให้ค่านิยมเนี้ยมันเกิดความง่ายขึ้นต่อชีวิตผู้หญิงอย่างเท่าเทียมกับผู้ชายอะ